จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2563 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ภายในงานพบการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านอีสานโปงลาง กลองยาว เป่าแคน และหมอลำกลอน รวมไปถึงการแสดงจากลูกหลานชาวจังหวัดขอนแก่น จากโรงเรียนต่างๆ การออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆ ในจังหวัดขอนแก่น การออกร้านจากผู้ประกอบการที่จำหน่ายสินค้าราคาโรงงานแสนถูก อย่าพลาด วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2563 งานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น